ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Meaw reviewbook นะคะ วันนี้ก็พามาดูนิยายวาย <laughs> ไม่สิ ต้องบอกว่าซีรีส์วายใน WeTV นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมาหลายเรื่องเลยนะ แล้วก็หลายเรื่องก็ทำมาจากนิยายนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีซีรีส์ไทยเนาะ My Engineer มีช็อปมีเกียร์ มีเมียหรือยังวะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันทำมาจากนิยายไหม แต่คิดว่าน่าจะทำมาจากนิยายนะคะแต่เราไม่เคยอ่านเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเหมือนนิยายเกี่ยวกับวิศวะที่เป็นนิยายวายมันเยอะ เราก็เลยเลี่ยงๆไปนะคะ <laughs> ไปไปมาๆก็เลยจำไม่ได้ว่า เอ๊ะ เรื่องนี้เราอ่านหรือยังวะ แต่คาดว่าน่าจะยังไม่ได้อ่านนะคะ ตอนนี้ก็ถึง EP 7 แล้วนะ เป็นของไทยนะอันนี้ ส่วนของจีนนะคะ จะมีเรื่องที่เราเคยดูมานานมาก แล้วไม่คิดว่ามันจะเอาลง WeTV นะคะ คือแบบนานนานมากๆ ปรมาจารย์ลัทธิมารนี่มันทำมาจากนิยายวายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเขาทำออกมาเป็นแนวโบรแมนเนาะ เยอะจริงๆจ้า ถือว่าเราแชร์เผื่อใครอยากดูรายการอื่นนะคะ จริงๆ ปิดตำนานบูลิมน่าดูมากนะสำหรับเรา กระบี่เทพสังหารก็เหมือนกันนะคะ แต่พอเราอ่านเวอร์ชันหนังสือมาแล้วไง เราก็เลยไม่ จะเรียกว่ายังไงอะพออ่านเวอร์ชันหนังสือแล้วบางทีก็ไม่อยากดูเวอร์ชันหนังนะคะ เหมือนเราโดน spoil ตัวเอง <laughs> ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่มีอยู่ในหน้าจอนะคะ มีแนะนำสำหรับคุณด้วยนะ เราต้องมาดูในซีรีส์จีน จำได้ถ้าจะไม่ผิดมันอยู่ในหมวด แมนแมนคุยกันนะครับ อันนี้นะคะ เป็นนิยาย เป็นซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายทั้งหมดเลยนะ ทั้ง 20 20 เพราะรัก เดี๋ยวนะ 20 20 เพราะรักเธอเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าร้ายนักรักเสพติดนี่ ถ้าจะไม่ผิดเป็นนิยายนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นซีรีส์เนาะ หลุมพรางรักก็ใช่ ส่วนรักเกินห้ามใจนี่เหมือนจะเห็นเล่ม เหมือนจะเคยเห็นนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีตีพิมพ์ในไทยไหมนะ แต่หลุมพรางรักอะ Counter Attack นะคะ เราเคยดูมันมาแล้วเว้ย ก่อนที่มันจะเอามาลง WeTV แล้วพอมันเอามาลง WeTV ปุ๊บ ก็เลยมีหนังสือออกมาวางขายด้วยนะ เราไปลองเช็คที่ร้านแล้วอะเพิ่งรู้ว่าไอ้ส่วนที่มันเอาไปทำเป็นหนังอะมันเพิ่งอยู่แค่เล่มแรกจากประมาณ 4-5 เล่มมั้ง ถ้าจำไม่ผิดของ Counter Attack นะคะ ยังไม่มีเงินซื้อเล่มเก็บนะ เราไปแบบไปเดินวนในร้านหนังสือบ่อยมาก อยากซื้อนะคะ <laughs> กะว่าเดี๋ยวพองานหนังสือปลายปีถึงจะซื้อนะคะ อยากให้มันซาซาเรื่องโควิดไปก่อนนะ แล้วก็ที่ไม่ซื้องานหนังสือรอบนี้เพราะว่าเราซับจางนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ Counter Attack เป็นหนึ่งในนิยายที่จะซื้อแน่ๆค่ะ แล้วถ้าใครแบบอยากรู้ว่ามันสนุกไหมน่ารักไหมมาดูเวอร์ชันหนังได้นะคะ มันเป็นเวอร์ชันหนังที่ทำให้เราอยากซื้อหนังสืออะ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือมาก่อนเราอาจจะไม่มาดูเวอร์ชันหนังนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil ตัวเองนะ ส่วนอันที่ยังไม่กล้าดูนะคะ ก็คือร้ายนักรักเสพติดนะคะ เหมือนว่ามันจะมีบางช่วงที่ค่อนข้างทำร้ายหัวใจแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเคยไปดูตัวอย่างมันอยู่นะ เราก็เลยยังไม่กล้าดูนะคะ ส่วนรักเกินห้ามใจเนี่ยมันน่ารักนะคะ เราดูแล้วน่ารัก <laughs> เป็นคนเก่งสองคนที่มีปัญหากันได้น่ารักมากนะคะ ส่วน Because of You นะคะเพราะรักเธอ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของ3คู่เลยนะ มีคู่รักถึง3คู่เลยนะ ถ้าใครแบบคู่เดียวไม่จุใจเป็นสายคู่รองแบบเรานะคะ เรื่องนี้แนะนำเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงแนะนำได้เท่านี้แหละค่ะ เพราะว่าคิดว่าอาจจะไปดู Because of You ต่อนะคะ เหมือนเราจะดูค้างไว้ แต่ว่าถ้าขึ้นฟูลแปลว่าลงครบแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะใน WeTV นะคะ เราไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆ แค่อยากแนะนำว่ามีให้ดูนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายจ้า